น้ำเงินก็ผู้มาเยือน ทีมงานของหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัย นี่จากทางฝั่งอุบลค่ายมวยสิทธิ์หนึ่งอุบล วันนี้มากันเยอะนะ มี ทีมงานมีนักมวยในสังกัดมีชาวต่างชาติเยอะนะของหนึ่งอุบลช่วงนี้วันนี้ก็ส่งเข้าประกวดหลายท่านหลายคนนะ ถามเพิ่นเบิ่งดู ถามเพิ่นเบิ่งดูเออเพิ่นเจียวจังยกกัน แล้วแต่เพิ่น เออพอมีทุนการศึกษาเด้อ เออเอาสามกับสามแดงเพิ่นมาสามหนึ่งก็บนจัดไปเออตามเพิ่นตามเพิ่น คู่ต่อไปก็ เป็น เพชรพรหมินทร์สอนเด่นใจนะคะจะเจอกับเดินชนเล็ก ศิษย์ครูเสริมนะคู่ต่อไป บนเวทีขณะนี้อ้าว แดงตีซ่าสิลมโชย น้ำเงินจูเลียนสิทธิ์หนึ่งอุบล จาก ยู เอส เอ นะจากอเมริกานะเนี่ย ยกที่หนึ่ง ราววัน ระหว่างไทยกับเทศกับพี่น้อง ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนนะมาเรียนอ่า รักมวยไทยค่ะ อยากรู้อยากเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย แล้วก็รักมวยไทยด้วย น้ำเงินจูเลียน แดงนี่ตีซ่า ยกที่หนึ่งสามยกเท่านั้น ดูให้ดี
โอ้เอาเริ่ม
ดูให้ดี
เริ่มจะสะดุ้งแล้ว
อ่า
ของฝากจากสหรัฐอเมริกามาแล้วจูเลียน โอ้ซ้ายเบาๆขวาคืน
อ่า
ตีซ่าดูว่าจะซ่า ได้ไหมลูกพี่นี่เสร็จไปแล้วเจ้าดาราไทยเอาหมัดขวา
โอ้ยแต่ประมาทไม่ได้นะนี่ มวยไทยก็คือมวยไทย
นี่ความเป็นมวยอยู่ที่ตีซ่านะ
เออ
เออพละกำลังได้
เอาเอา โอ้ยแลกกันแล้วพี่น้อง
เอาซ้าย
เอามาแลกกันแล้ว นี่สามยก
เสียบมาตีซ่า จูเลียนกลับฟันเลยครับ
โอ้โหโอ้โห แหลมแหลมห นัก ตีซ่าจูเลียน ยกที่หนึ่ง กองเชียร์ด้านล่างนะคะกองเชียร์ ด้านล่างนะครับเท้าติดพื้นนะครับ รักษากติกาเนาะ ยกที่หนึ่ง ตีซ่าแดงจูเลียนน้ำเงิน นี่กรรมการต้องเบรกเกมนะเพราะว่าถ้ากองเชียร์หรือว่าทีมงานเนี่ยไม่เท้าติดพื้นนะ รักษากติกากันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ต่อเลย ตีซ่าจูเลียน เออ ยกที่หนึ่ง ดูชมตาม ความหนักความแรงเป็นยังไง
อ้าว วัดกันไปเลยครับตีซ่าครับจากตำบลจานกันทรารมครับ
โอ้ พักก่อนค่ะ โอ้ กันถล่มศรีสะเกษกับ จูเลียน ยู เอส เอ มีอาจารย์สัจจามีเจ้าดีแม็กนะ นี่เจ้าดีแม็กนี่ก็ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ของนี่ละ
เพชรภูมินวางแล้วเก้าพันแปดร้อย
ทางฝั่งผามอยแดงนี่แหละ
นะครับ
ครับผม
ผู้ต่อสู้เก็บมา โอ้วันนี้แฟนๆหนาตาครับ ไม่ทราบว่า ยอดน่าจะเยอะครับวันนี้แฟนๆนี่เยอะจริงๆ แล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์ครับแฟนๆครับวิทยุชุมชนฝั่งกันทรารมครับ เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับทุกเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ เน้นมวยน้ำหนักมวยนะครับแฟนๆก็ติดตามได้นะครับผมขึ้นไปนะครับดำเนินรายการโดยรุ่งภูธรคนข้างสังเวียน และก็ทาง เฟซบุ๊ก นะครับก็สามารถกดติดตาม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
มาดูมาชมกับ ยกที่สองนะคะ เชิญเลยครับ
ป๋ากุหลาบขาวเป็นยังไงเนาะบวกหรือยังป๋ากุหลาบขาว
ตีซ่าแดงจูเลียนน้ำเงินยกสอง ลาวทู
เอาดูว่าพลังเข่าครับตีซ่า
เออสามยกเท่านั้นสามยกเท่านั้น
โอ้ต้านพลังหมัดของจูเลียนได้ไหม
เออเออเออ
โอ้มีหมัดเหมือนกันตีซ่า
โอ้ความหนักความแรงแม่
โอ้กาดแลกไปเลยครับ แต่ลูกหลานนายขนมต้มครับ
เออ
สายเลือดมันยังขับอยู่ครับ
มวยไทยมวยไทย
นี่พยายามหักมาครับจูเลียนเสียบขวาเอาซ้ายคืนไปเอาหมัด
มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์
นี่ ถ้าผ่านจูเลียนได้ไม่แน่ครับตีซ่าอาจจะได้ไปชกวันครับ
เออ
ไม่ใช่ไปชกวันพระนะ วัน Lumpinee ครับ
ทำได้ทำเลย นี่
นี่วันนี้ขอบคุณสารวัตรหลงทุ่งขนวนนำทีมวันนี้
นี่คือโรงเรียนบ้านกลางภูผาหมอกกันทรักนะพี่น้อง บนเวทียกสองใส่กันสามยกเท่านั้น
พอเข้าในมวยฝรั่งนี่ก็มีลูกขวางหน้านะลูกศิษย์ของตวนเป๋ครับ
เอ้ย นี่ ไม่ธรรมดาลูกศิษย์ของ
หนึ่งกบฏสิทธิ์เลิศชัย
หนึ่งอุบลศิษย์เลิศไทย
เอาของฝาก
ทางร่างไทยโอ
สหรัฐ ตึ้งตึ้งแล้วครับ
อ้าวคุณหมอคะคุณหมอขา
เอา ดาราชัยดูแลลูกน้องด้วย
อ้าวแจกยาดมขอโทษขออภัยกันครับอ่าชูมือก่อนครับจูเลียนสินหนึ่งอุบล
ใครที่เล่นแดงนับน็อกขอก็คงจะได้ครับ
แล้วก็ นักมวยทั้งคู่ก็รับรางวัลนะคะ จากท่าน นายกสนธยาตาชุวัน จะเป็นผู้มอบเองเลย นี่ทุกวันนี้มวยไทยนี่ บอกเลยว่าประมาทชาวต่างชาติไม่ได้นะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนรู้นะบางท่านบางคนก็หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ บางท่านก็เดือนสองเดือนก็เดินทางกลับแล้วก็มาเรียนใหม่เออ ทางฝั่งค่ายมวยสิทธิ์หนึ่งอุบลก็ดีใจกับเพื่อนด้วยช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแสนเฮงลูกชายหรือว่านักมวยในค่ายในสังกัด
เอาคู่ต่อ
ครับ
นิวซีแลนด์อยู่ใกล้ยูเครนไหมดีเจจอย
โอ้ยบ่เคยเป็นคนทางพ้นหรอก
พอดีผมมีญาติอยู่แถวยูเครนครับ
หมอ อยากอยู่ต่างประเทศนี่มัน หากินแต่อยู่เมืองอุบลศรีสะเกษนี่ก็ยังหากินบ่หมอมอยู่เลยโอ้สมหญิงนี่เออ
แล้วญาติอยู่ไกลกันเนาะ
ถ้ามีพี่น้องอยู่หลายอยู่แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไปน้ำเขาดอกเทียมนี่ <laughs> เออ เป็น เอฟ ซี เป็นเพื่อนเออกับหนึ่งขบวนนี่แหละลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศนี่เยอะช่วงนี้ส่งเข้าประกวด จากอเมริกาจากนิวซีแลนด์จากจีนจากญี่ปุ่นอ่าก็เป็นรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นนะคะเรียนรู้มวยไทยมาศึกษามวยไทย ห้าห้ายกตัวครับ
ห้ายกครับ
ห้ายกห้ายกครับ
ส่วนน้ำเงินนี่ก็เบียร์สิงห์สบริสุทธิ์เดิมครับ
เออ
แม่ช่วงก่อนนี่ชกคู่เอกประจำ
ครับ
เออปะทะมวยเก่งๆดังๆมาเยอะ
เออ อันนี้สีเสื้อสอสกุลนนท์
ห่างหายเวทีไปนานครับ มวยสิบเก้าคู่นี่นี่คู่สิบหกนะครับ
อืม
นี่คู่สิบหกนะครับเหลือกี่คู่ไล่ไปครับ
ไม่เกี่ยวกับคู่พิธีการหรือคู่พิเศษนะ
อ่า
เราไล่เรียงตามที่เราเข้าใจ
วันนี้ก็มีมวยเจ็บมวยถอน
ประมาณยี่สิบกว่าคู่นะ
มวยป่วย นี่เจ๊กนิวครับแม่ทีแรกผมเห็นในใบปลิวนึกว่าเป็นชาวจีนหรือว่าไต้หวันประมาณนี้
เออ เออ
แต่วงเล็บนิวซีแลนด์ก็นึกได้ทันทีว่าน่าจะเป็นฝรั่ง
ครับ ก็ผ่านเวที ในส่วนของทางฝั่งอำนาจเจริญก็มีชกเออ
นี่แผ่นหลังนี่
ก็เป็นประสบการณ์
มีอักขระสวยงามครับ
ครับ
แม่ลูกศิษย์ของเนนเอหรือเปล่าดีเจจอย
ศิลปะบนเรือนร่างก็ชอบค่ะชาวต่างชาตินี่เออไม่ว่าจะเป็นมวยไทยรุ่นชาวต่างชาตินี่ชอบค่ะ
ถ้าอาจารย์แมนก็คงไม่สักแถวนั้นละแผ่นหลังนี่ไม่ใช่
โอ้ ถ้าไม่งั้นก็ไอ้เจ้าเวียสิงห์นี่ก็มีเหมือนกันละนี่ลวดลายบนเรือนร่างนี่
อาจารย์แมนนี่ก็ต้องเป็นดากทองละ
นี่เด็กก็บอกเพื่อนบอกให้มานั่งนี่เลยค่ะเออคุณหมอเพื่อนรับทราบเลยค่ะเอาเอาเอามานี่เลยค่ะตรงเดินนี่แหละค่ะเออ ตรงเดินนี่แหละค่ะ มานั่งรอให้ นี่แป๊บหนึ่งให้เลือดอุณหภูมิมันนี่ก่อนเดี๋ยวคนเย็บให้ค่ะมาเลยมาเลย
มามาพบหมอนะครับอย่าให้หมอไปพบครับ
<laughs> เพราะหมอจะอยู่ใกล้ๆเพราะว่าจะได้วิ่งขึ้นแจกยาดมตรงนี้ด้วย
โอ้อาจารย์สุรศักดิ์นี่
รุ่นใหญ่เหมือนกันค่ะ
เตี้ยเตี้ยเลยครับ
ขนาดว่ากรรมการนี่รุ่นสูงใหญ่ก็ยังเจอคู่นี้
พอไปใกล้เจ๊กนิวนี่แม่ห่างกันนี่เป็นครึ่งศอกเลย
<laughs> โอ้ เจ๊กเจ๊กครับเจ๊กนิวซีแลนด์ เจ๊กหนึ่งอุบล
โอ้แข้งขวาครับแม่เป็นซะด้วยครับเจ๊กนิวครับ
อ่า
นี่ซ้ายมา
แดง น้ำเงินนี่เบียร์เส
เบียร์สิงห์
ดูให้ดีพี่น้อง
นิวซีแลนด์ครับเจ๊กนิวบอกว่าเบียร์สิงห์เบียร์ลีโอ
เออ เออ
เหล้าขาวนี่กินมาหมดแล้ววิสกี้ไทย
เออ เออเออ เราเรียนรู้มวยไทยก็รู้นะคะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยขอโทษขออภัยกัน
ดูว่าเบียร์สิงห์กลับมาภาคนี้ก็แพ้กะหวดก้านคอเลยครับ
เอาหมอหมอคอยบอกแล้วมานี่ตัวละหมอ เอาไปด้วยบอก
นี่ซ้ายไปเบียร์สิงห์เอาขวามาเจ๊กนิวซ้ายคืน
เออเออ
พับในเอาพับในมาเป็นชุดเอาอีก
โอ้โอ้ จะถึงไหมนี่ห้ายกนี่ดูพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ย
เอาเหนือแล้วเบียร์สิงห์คู่แล้วเอาต้นตำรับมวยไทยครับ
เออ ใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่ค่ะ
ขวามาเจ๊กนิวเอาทีบครับแม่
เตะครับเบียร์สิงห์ครับ
โอ้หน้าตาหล่อเหลาครับ เจ๊กนิวเองตั้งกำแพงครับ
อ่า
ลูกศิษย์ของหนึ่งอุบลศิลป์เลิศชัยครับ
ถ้าไปยืนเรียงกันสามชายนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วกับโคศกชายเนี่ย
โอ้นี่เตะคู่เลยครับ
โอ้ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
นิวซีแลนด์จัดให้นะเบียร์สิงห์ว่ายังเอาสายสูงเอาบัตรคืน
จัดไปจัดไป
สุรศักดิ์ศรีครามครับแม่ต้องบอกว่าฟิตจริงๆอาจารย์สุรศักดิ์ เหงื่อเป็นเม็ดๆ โอ้แข้งขวามาเจ๊กนิว
อ่ายกกับหกพัน
แต่ดูว่าซ้ายของเบียร์สิงห์ครับแม่ใส่กางเกงซุปเปอร์บอล ไม่ใช่
สุภพรสสกุลนนท์
เออไม่ใช่ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆนะคู่เอกนี่วันที่ห้าครับศุกร์ที่ห้าเมษายนเอาลุ้น
ทีมงานเดียวกันทีมงานเดียวกัน เอาเอาเอา
เอาเบียร์สิงห์เอายัง
โอ้โอ้โอ้
นิวซีแลนด์จัดให้
จัดไป จัดไปเจ๊เบียร์สิงห์โอ้ นี่
โอ้อัปคัตครับเบียร์สิงห์เดินแล้วอยู่นอกนี่โดนเจาะยางเอามาคืน
เออบุกเหมือนกันนะเบียร์สิงห์นี่
โอ้เจ๊กนิวยังยิ้มครับเจ๊กนิวโอ้แลกซองเอา
นี่นี่นี่ โอ้นี่
เจ๊กนิวเดินแล้ว
นาน
เอา
นาน
ลุก
อ่า โอ้
โอ้
โอ
ตุ้มตุ้มแล้วครับเจ๊กนิว
้ไม่ไหวไม่ไหวครับ โอ้โห
สวนทีเดียวจอดเลยเจ๊กพลาดจนได้ครับ
โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้ดีใจกับท่านต่อที่ต่อติดนะครับ
โอ้เอาดีใจกับทางด้านเบียร์สิงห์จิมันสสกุลนนท์ด้วยให้กำลังใจกับเจ๊คร
เจ๊กันิวบอกว่าพลาดจริงๆยางจะแตกอยู่แล้วเบียร์สิงห์บอกอย่างนั้น
บ เออ อาชูมือก่อนเบียร์สิงห์คุยกันสิตายอยู่หรอพ่อท่าน
บอกกันหูเรื่องบอลไปคุยกันนั่นแม่
เออ
ก็คือไปคุยกับฝรั่งเศสอยู่แต่เบียร์สิงห์อย่างนี้
อ้าว โอ้ยไข่นึงก็บนนี้ตอนนี้กินกับลาบกับตำหมกหุ่งวัดนี่ว่ะ
เบียร์สิงห์ว่าขอโทษหมอเขาสิตายอยู่แล้วยางเขาสิแตกอยู่แล้ว
เออ เออมันสื่อสารกันเข้าใจกันเลยตัวเสมอนี่ เนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นราฟาเอลนี่ยิ่งพูดภาษาอีสานเลย
เฮ้ยยังยังเมาอยู่นะ
อาเรียนเชิญท่าน พุทธพงศ์มาลสานะคะท่านรองนายกอบตภูผาหมอกของเรามอบรางวัลให้กับนักมวยคู่นี้เอาเจ๊ขึ้นมาก่อนเจ๊ขึ้นมาก่อน
เอาเจ๊กนิว บอกแล้วเบียร์สิงห์เบียร์ไทยนี่มันเมาอยู่แล้วเจ๊กเออ
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน เออ ว่า บ่เดบ่เดเอิญคือมาส่งอีกหรอกรับซองรับซอง
ก็ อยู่ในช่วงของยกที่สองนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะของจริงมาของจริงมาสู้กันเลยครับ ขยับเข้าไปแล้วด้านของเพชรไผ่ลวกนะชิงก่อนมันต้องชิงออกก่อนนะครับ ไปออกหลังก็ต้องชิงหลังเลยครับอ้าวโดนแล้วครับชิงก่อนนะฮะ โอ้เข้ามาโดนตีอ้าวเสียบเข้าไปครับ นี่เพชรไผ่ลวกตีจิกเข้าไปครับ กรรมการจับแยกครับพรประเสริฐศรีบัวลานะฮะ จากเมืองบ้านไฟจังหวัดยโสธรนะครับผู้ตัดสินนะ ดูเม็ดนี้นะฮะ หลักเข้ามาเอาเพชรไผ่ลวกออกแข้งนะฮะ ดูในครับชวนเล่นในครับเพชรไผ่ลวกแทงด้วยซ้ายครับเม็ดนี้พอได้นะ ดูว่า เพชรไผ่ลวกเนี่ยตีกันเชียงเข้าหาเลยฮะ เนี่ยชวนทะเลาะโอ้โหเสียบไปนี่นะฮะ ครับเดินเข้ามาเสียบดื้อๆเลยครับแต่ระวังหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายของชิงก่อนก็ถือว่า ในเชือกขนมกินได้เหมือนกันฮะแต่ยังต่อยไม่โดนนะฮะ ต้องสวมหัวใจครับท่านของชิงก่อนเอาโดนเนี่ยฮะ โดนโดนเพชรไผ่ลวกขย่มนะครับตอนนี้นะฮะ แต่ก็อยู่ในช่วงยกสองครับเกมจะสั้นหรือเปล่านะฮะเกมจะสั้นหรือเปล่าเดี๋ยวรู้นะฮะ ขยับเข้าไปต่อยหมัดครับต่อยหมัดขวาครับ ทางขวาไม่โดนนะอ่าชิงก่อนไปไปถอยด้านหลังโอ้ยสับศอกบวกคืนเหมือนกันนะ เอาแล้วเสียบมาเอา โดนศอกอย่างนี้ โอ้โหชุดนี้ครับ โดนเหมานะครับแบบนี้นะฮะ
ครับเอาเชิญชาติครับเชิญชาติครับ
โอ้โห โอ้ย เอาขวางมาสับด้วยศอกแทงมาหมัดบวกคืนนะฮะ นี่ครับหมัดซ้ายครับจับตาดูหมัดซ้ายของชิงก่อนนะ ต่อยเพลินไม่ได้ครับตอนนั้นของเพชรไผ่ลวกนะฮะ มีโอกาสลงไปนอนเป่าฝุ่นได้เหมือนกันครับเพชรไผ่ลวกนะฮะ โอ้โหโยนขึ้นข้างขึ้นเข่านะฮะ อย่างนี้ ยังทนได้ครับโอ้โหโดนอีกเม็ดหนึ่งฮะ อิ่มแปร่เลยครับ พรุ่งนี้ไม่ต้องไม่ต้องทานขนมปังเลยฮะ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันนะของโอ้โหเตะพร้อมเสียงระฆังนะฮะเตะส่งไปกินน้ำก่อนนะฮะ
เดี๋ยวมวยคู่พิเศษเนี่ยเคลียร์เดิมพันกันให้เรียบร้อย เรามีการวางมัดจำแล้วเรามีการตกลงกันว่าเราจะชกกันข้างละเท่าไหร่เดี๋ยวคุยกันให้ให้เข้าใจนะครับ